สวัสดีครับ ผมโค้ชปูนั่นครับ Weekend Pro Tip ในวันนี้ครับผมจะเป็นเทคนิคการฝึกกล้ามเนื้อหลังแขนให้มีความกระชับแน่นและสวยงามอย่างที่คุณอยากจะได้กันเลยครับ ซึ่งการฝึกในวันนี้ครับผมจะเป็นท่าที่เรียกว่า Skull Crusher นั่นเองครับผมหรือว่าท่า Lying Tricep Extension นั่นเองครับผมคือเป็นการฝึกแบบ isolation movement คือการฝึกแบบแยกชิ้นสำหรับกล้ามเนื้อหลังแขนโดยตรงนั่นเองครับ วิธีการฝึกก็ง่ายๆครับผมนะครับเพียงแค่คุณมีดัมเบลไว้ สอง อันเนาะจริง ๆ แล้วครับผมคุณสามารถใช้ทั้งบาร์เบลแล้วก็ E Z bar ได้ แต่ว่าคำแนะนำของผมคือให้คุณลองใช้ดัมเบลดูก่อน แล้วก็ลอง control มันดูก่อนว่า คุณสามารถ control มันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับหลาย ๆ คนที่มี bench อยู่แล้วก็มีดัมเบลอยู่ครับผมหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในยิมครับผมสามารถลองฝึกดูได้นะสำหรับท่านี้โคตรโดนนะครับผมวิธีการคืออย่างนี้ครับ ให้ใช้ดัมเบลสองข้างนะครับน้ำหนักกลางๆเนาะพอดีพอดีสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมเสร็จแล้ววางตัวของดัมเบลไว้ที่ตักนะครับ เมื่อคุณพร้อมแล้วให้ล้มตัวลงนะครับ ตั้งดัมเบลไว้นะครับเป็นลักษณะนี้เนาะนะครับ ความกว้างของดัมเบลจะเท่ากับหัวไหล่นะครับผมจะไม่จะไม่มีการแยกออกนะจะเท่ากับหัวไหล่นะครับ เสร็จแล้วเราจะพับข้อศอกลงนะครับ หายใจเข้า เมื่อเราพับข้อศอกลงครับผมตัวของดัมเบลจะอยู่ข้างศีรษะเราพอดี และข้อศอกของเราจะตั้งฉากนะครับ หรือพับลงมาได้เล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จังหวะเราจะยกขึ้นนะครับ ให้โฟกัสที่กล้ามเนื้อ tricep และหายใจออกนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ ลงหายใจเข้านะครับผม control เป็นหลักครับ ขึ้นหายใจออก ให้ดัมเบลอยู่ข้างศีรษะนะครับ อย่าให้อยู่ที่หน้านะ อยู่ที่หน้าคือตกมาใส่หน้านะครับ ผมหน้าแหกพอดีเนาะนะครับผม เพราะฉะนั้นให้ดัมเบลไว้อยู่ข้างศีรษะลักษณะนี้นะครับ พอดัมเบลอยู่ข้างศีรษะปุ๊บขึ้นมา ตึ้มหนึ่งนะครับสองขึ้นมาให้สุดนะผมทำให้เกิด peak contraction คือการบีบตัวสุดนะสามครับสี่ห้าถ้าเกิดคุณต้องการความ challenge ที่มากขึ้น สมมติว่าคุณแข็งแรงมากขึ้นใช่ไหมครับ ให้คุณขยับองศาออกไปครับผมอีกเล็กน้อย จะเป็นลักษณะนี้ และพับข้อศอกลงครับผม คุณจะเจอว่าถ้า tricep overhead extension ของคุณเนี่ยมันจะยากขึ้น ถ้า skull crusher ของคุณอ่ะมันจะยากขึ้นทันทีครับ เนื่องจากจะมีแรงต้านเพิ่มขึ้นที่บริเวณ tricep ของคุณนั่นเองครับ ลงหายใจเข้าเหมือนเดิมครับ ขึ้นหายใจออกนะครับ ลงหายใจเข้าและขึ้นหายใจออก นี่คือมุมที่สองนะครับผมที่คุณสามารถนำมาใช้ฝึกได้ แต่สำหรับมือใหม่ยังไงให้เป็นแนวตั้งดีกว่านะครับผมแล้วก็พับไว้นะครับแล้วยกขึ้นนะครับผมจนเมื่อคุณคล่องแล้วให้คุณใช้ฟอร์มนี้แทนนะครับผมจะช่วยทำให้ tricep ของคุณมันทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองครับอ่าสำหรับสาวๆหลายๆคนครับผมที่มีปัญหาเรื่องของอต้นแขนไม่กระชับอะไรแบบนี้ การฝึกในลักษณะนี้ก็สามารถช่วยคุณได้เหมือนกันครับผม แต่อย่างไรก็ตามครับผมนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้น คุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ